ชายหนุ่มวัย 24 ปี อเล็กซ์ สเกล มีเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต และเรื่องเลวร้ายนี้ก็เกิดจากผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด อยากลืมก็ลืมไม่ได้ และในเวลาที่นึกขึ้นได้ ก็เจ็บจนไม่สามารถจะลืมเช่นกัน เขาเล่าว่าเขาได้อยู่กินใช้ชีวิตกับจอร์แดนเวิร์ธ หญิงสาวที่คิดจะร่วมสร้างฝัน สร้างครอบครัวที่แสนอบอุ่นอยู่ด้วยกัน ดูแลกันจนแก่เฒ่า แต่เรื่องราวมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เขาคิด อเล็กซ์ได้เล่าว่าเขาไม่มีวันลืมในครั้งที่คู่ชีวิตที่เขารักสุดชีวิต เทน้ำเดือดๆใส่เขา โดยที่เขาไม่สามารถต้านทานอะไรได้เลย เธอต้อนเขาจนมุมที่ห้องห้องหนึ่ง ในบ้านที่อาศัยอยู่ด้วยกัน ในมณฑลแบดฟอร์ดเชียร์ อเล็กซ์จำได้ดีว่าในมือของเธอถือกาต้มน้ำที่กำลังเดือด ทั้งที่ในตอนนั้นพวกเขาอยู่กินกันได้ถึง 3 ปีแล้ว ความรุนแรงเหล่านี้เริ่มจากจุดเล็กๆ ที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ความหงุดหงิดเล็กๆ มักเกิดขึ้นกับจอร์แดนเสมอๆ เช่นการแต่งตัวของอเล็กซ์ หรือการใช้ชีวิตทั่วไปที่จอร์แดนไม่ถูกใจ จนกลายเป็นการทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่องตลอด 9 เดือน อเล็กซ์กล่าวว่าเขากลัวเธอมาก แต่ก็ยังต้องพยายามอดทนอยู่ด้วยกัน ผมยังเห็นน้ำเดือดหยดแรกที่ตกใส่ผิวของผม เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นราวกับภาพสโลโมชั่น หลังจากนั้นผิวหนังของผมก็หดย่นเพราะความร้อน มันเป็นความเจ็บปวดที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมขอให้เธอปล่อยผมลงแช่ตัวในอ่างน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำเย็น มันเป็นสิ่งเดียวที่ผมคิดออกว่าจะช่วยหยุดอาการไหม้ได้ ซึ่งเธอก็ยอมให้ผมลงแช่ตัว และทันใดนั้นความเจ็บปวดได้บรรเทาลงในทันที คุณคงคิดไม่ถึงหรอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แสนวิเศษเพียงไหน ที่ได้แช่ตัวลงในน้ำเย็นจัดหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่ดีใจที่สุดในโลกเลยครับ แต่หลังจากนั้นเธอก็สั่งให้ผมขึ้นจากอ่างน้ำ ไม่อย่างนั้นเธอจะทำสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกครั้ง ถ้าผมเริ่มร้องคร่ำครวญว่าเจ็บปวด เธอจะบอกว่ากลับลงอ่างสิ จากนั้นเธอจะทำแบบเดิมแล้วให้ผมขึ้นจากอ่างอาบน้ำ มันคือการเล่นเกมปั่นหัวของเธอ เธอต้องการควบคุมชีวิตผมในทุกๆด้าน ผมจำได้ว่านอนแช่น้ำในสภาพเปลือยเปล่า ผมดูราวกับกำลังอยู่ในเตาอบ ผิวหนังเริ่มหลุดลอกออกมา มันน่ากลัวมากๆเลยครับ พวกเรามีข้อมูลที่น่าตกใจจากเหตุความรุนแรงในเรื่องนี้ก็คือ ตัวเลขล่าสุดจากการสำรวจปัญหาอาชญากรรมในอังกฤษและเวลส์ พบว่าเมื่อปี 2018 มีผู้ใหญ่อายุประมาณ 16-59 ปี ราว 2 ล้านคน ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว แล้วทราบไหมคะว่าในจำนวนนี้กว่า 1 ใน 3 เป็นผู้ชาย และนอกจากนี้นะคะยังมีการประเมินว่าราว1ใน5ของวัยรุ่นเนี่ยถูกคู่รักทำร้ายร่างกาย ซึ่งจริงๆแล้วเราก็คงจะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติของการกระทบกระทั่งกันของคู่รักโดยเฉพาะในวัยนี้จริงไหมคะ แต่ที่น่าแปลกใจเนี่ยมันคือปัญหาที่เกิดความรุนแรงนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายมากกว่าที่คนส่วนใหญ่รับรู้ค่ะ โดยข้อมูลจากตำรวจในอังกฤษและเวลส์เผยให้เห็นว่าเมื่อปี 2017 ผู้ชายตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวเกือบ 150,000 รายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนั่นเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของตัวเลขในปี 2012 เลยค่ะ แล้วเราก็ยังมีข้อมูลจากองค์กรการกุศล Mankind Initiative ที่ได้พบว่าผู้ชายมีที่พึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์จากความรุนแรงนี้น้อยมากนะคะ อาจจะด้วยความคิดที่ว่ายังไงยังไงเนี่ยผู้ชายก็แข็งแรงกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว ความรุนแรงที่เกิดขึ้นยังไงก็คงจัดการได้และที่สำคัญอาจจะเป็นฝ่ายชายด้วยซ้ำที่สามารถสร้างความรุนแรงนี้ให้กับฝ่ายผู้หญิง แต่เรื่องที่น่าเศร้าของอเล็กซ์ก็คือ ความคิดนี้ใช้ไม่ได้กับเขาเลยค่ะ เพราะเขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายจอร์แดนแม้สักครั้งเดียว
Notice that.
And then this on here as well. If it was a centimetre either way, I would have probably died.
Yeah.
อเล็กซ์ได้เล่าเรื่องราวความรักรุนแรงของจอร์แดนเอาไว้ว่า ในขณะที่ทั้งสองตกหลุมรักกันนะคะ จอร์แดนเวิร์ฟแล้วก็อเล็กซ์สกิลเนี่ยมีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น ทั้งสองพบกันครั้งแรกในวิทยาลัยเมื่อปี 2012 ค่ะ จอร์แดนเป็นเด็กที่เรียนดีมากๆ แล้วก็ได้รับเลือกให้เข้าเรียนด้านวิจิตรศิลป์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์ตฟอร์ดเชียร์ เธอเองอยากจะเป็นครูค่ะ ในช่วงเดือนแรกๆเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีมากๆทั้งสองมีช่วงเวลาดีๆ แล้วก็ทำสิ่งดีๆต่างๆ ที่คู่รักทั่วไปเขาทำกันการนุ่งการนิ่งเช่นการไปดูหนัง ไปเดินเล่นด้วยกัน แล้วก็ต้องยอมรับว่าหนุ่มน้อยอเล็กซ์ในตอนนั้น คิดว่าเรื่องนี้มันเท่ขนาดไหนกับการที่เขาสามารถอวดกับเพื่อนๆเขาได้ว่าเขามีแฟนแล้ว และแฟนของเขานั้นน่ารักขนาดไหน แต่เพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นตอนนั้นอเล็กซ์ได้กล่าวว่ามันดูเหมือนเป็นแค่พฤติกรรมเรียกร้องความสนใจจากจอร์แดน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พ่อแม่สายเปย์ของอเล็กซ์เนี่ยได้ออกเงินให้เขากับจอร์แดนไปดูละครเวทีเรื่อง The Lion King ในลอนดอน แต่แล้วจู่ๆในขณะที่ทุกคนกำลังจะเข้าไปในโรงละครเวที จอร์แดนก็กลับหายตัวไปค่ะ ทุกคนออกตามหาเธอกันให้วุ่นเลยในตอนนั้น แล้วทราบไหมคะว่าทุกคนไปพบเธอที่ไหนสุดท้ายแล้วทุกคนไปพบเธออยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมที่ใช้พักค่ะ แล้วในตอนนั้นเธอก็หัวเราะชอบใจยกใหญ่เลยทีเดียว ดูเหมือนว่าเธอกำลังมีความสุขมากๆกับการทำให้พวกเขาหัวหมุนวิ่งตามหาเธอให้วุ่นวายกันแบบนี้ และแม้ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พี่อเล็กซ์ผู้แสนดีของเราก็เริ่มรู้สึกแล้วนะคะว่ามันเริ่มประหลาดแล้วล่ะ แต่ก็พยายามจะคิดในแง่ดีให้แฟนตัวเองว่ามันน่าจะเป็นวิธีการที่จอร์แดนคิดจะทำให้เขาตกใจ แล้วก็ให้รู้ว่าเขาเป็นห่วง เพื่อที่จะได้แน่ใจว่าเขารักเธอมากแค่ไหน แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องประหลาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่น จอร์แดนเริ่มกีดกันไม่ให้อเล็กซ์ติดต่อกับเพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัวซึ่งเกินเบอร์ไปมากเลยจ้ะแม่ เพราะว่าอเล็กซ์เนี่ยเขาก็มีครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนฝูงที่เขาห่วงใยอยากจะ take care แต่จอร์แดนก็ยังห้ามไม่ให้ไปพบแล้วก็ยังมีการควบคุมบัญชี Facebook ของอเล็กซ์ด้วย แหมสิ่งนี้ถือว่าเป็นการลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคล แล้วก็เป็นรูปแบบของความรุนแรงในครอบครัวอีกแบบเลยนะคะ ที่เราพบกันได้บ่อยๆ ซึ่งในตอนนั้นนะพี่อเล็กซ์ที่แสนดีน่าสงสารของเราก็ไม่ได้ถือสาอะไร ยังคงรักจอร์แดนอย่างหนักหน่วง แม้จะรู้สึกอึดอัดเล็กๆก็ตาม มีหลายต่อหลายครั้งเลยค่ะที่จอร์แดนทำให้อเล็กซ์รู้สึกถึงความไร้ค่า แล้วก็ต้องตามใจเธอสารพัดเพื่อให้เธอพอใจ และพี่อเล็กซ์ผู้ชายที่แสนดีของเรานี่ก็ยอมไปซะทุกเรื่องเลย แม้แต่ตอนที่มาอยู่กินด้วยกันแล้วนะคะ จอร์แดนจะให้เขาอดอาหารจนน้ำหนักลดลงหลายกิโล หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาที่เธอเข้ามาควบคุมด้วยคำว่า ฉันไม่ชอบ และเธอต้องเปลี่ยนมันเดี๋ยวนี้ อเล็กซ์ก็ไม่เคยขาดด้วยหวังว่าจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเอาไว้ เขาหวังว่าจอร์แดนจะเปลี่ยนได้ในวันหนึ่ง เพราะตอนนี้มีลูกด้วยกันแล้วถึง2คนในเวลานั้น และด้วยเหตุผลนี้เอง เราคงจะไม่แปลกใจแล้วนะคะว่าทำไมพี่อเล็กซ์ที่แสนดีของเราเขาถึงได้ยอมมาจนถึงจุดนี้ได้ อเล็กซ์ไม่เคยคิดที่จะต่อสู้หรือทำอะไรรุนแรงค่ะ เขาเพียงแค่สงสารลูก และสิ่งสำคัญกว่านั้น ครอบครัวในแบบที่เขาฝันจะต้องไม่จบลงเพียงเพราะเขาไม่อดทนกับเรื่องแค่นี้ อเล็กซ์ได้แต่หวังลึกๆในใจว่าจะต้องมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในวันหนึ่ง และแน่นอนว่าลูกๆที่ยังเล็กอยู่จะต้องเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆวันอย่างแน่นอน แม้ว่าจอร์แดนจะไม่ได้ทำร้ายพวกเขาโดยตรง แต่อเล็กซ์ก็ยังแอบกังวลแล้วก็กลัวอยู่เสมอว่า ถ้าหากว่าเขาได้จากเธอไป เธอจะหันไปทำร้ายลูกๆของพวกเขาแทน เขาจึงจำใจต้องอยู่ต่อ อเล็กซ์ได้พูดว่าแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ยังมีช่วงเวลาดีๆกับจอร์แดนนะคะ ช่วงเวลาที่พวกเขามีความสุขด้วยกัน เวลาที่หัวเราะแล้วก็สนุกสนานแบบเดียวกับที่คู่รักทั่วๆไปเขามี มันไม่ใช่ฝันร้ายตลอดเวลา และเขาก็ยังบอกว่าเขาก็ยังหวังลึกๆว่าความสัมพันธ์นี้จะไปรอด เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็รักเธอมาก โธ่พ่อเทพบุตรของเรา แต่ว่าเรื่องมันเริ่มเลวร้ายมากขึ้นค่ะ เพราะมันยังไม่จบแค่ที่เธอทำร้ายจิตใจเขาเพียงเท่านั้น มันกินเวลาประมาณ 18 เดือนเลยจากการทำร้ายจิตใจมาเป็นการทำร้ายร่างกาย มันเริ่มขึ้นตอนที่จอร์แดนนอนโดยมีขวดวางไว้ข้างตัว เธอกล่าวหาว่าอเล็กซ์จะนอกใจโดยการพูดคุยและส่งข้อความหาหญิงอื่น ซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลย เธอมักจะอ้างว่าได้รับข้อความจากคนนั้นคนนี้ แต่ตอนหลังเขาพบว่าเธอกุเรื่องขึ้นมาเอง จากนั้นเธอจะรอให้อเล็กซ์หลับ แล้วใช้ขวดฟาดที่หัวของเขา แล้วก็จะถามเขาว่า อเล็กซ์ เธอกำลังคิดถึงใครอยู่ เธอกำลังคิดจะทำอะไร บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆนะคะสำหรับพี่อเล็กซ์ของเราในตอนนั้น แต่พอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งมันก็ถึงจุดที่อเล็กซ์ไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว เขาชินกับความเจ็บปวด แทบจะไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป แต่แทนที่จอร์แดนจะเริ่มสงสารหรือหมดสนุกกับการทรมานอเล็กซ์ เธอกลับเพิ่มระดับและหาวิธีทำร้ายเขาหนักมากยิ่งขึ้น หลังจากขวดแก้วนั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นค้อน หรือเป็นอะไรก็ตามที่เธอหาได้ในตอนนั้น ครั้งหนึ่ง จอร์แดนเคยใช้สายชาร์จแล็ปท็อป โดยพันสายไฟไว้ที่ข้อมือแล้วก็ฟาดปลั๊กไฟส่วนที่เป็นหัวเสียบลงที่หัวของอเล็กซ์ เลือดเริ่มไหลทะลักออกมา เขาร้องว่าช่วยผมที และมองจอร์แดนเดินขึ้นบันไดพร้อมกับหัวเราะชอบใจ เธอพูดว่าทำไมไม่ไปตายซะล่ะ ไม่มีใครห่วงเธออยู่แล้ว แล้วในที่สุด จอร์แดนก็เริ่มใช้มีด เธอใช้มีดเฉือนอเล็กซ์ ครั้งหนึ่งมันเกือบโดนเส้นเลือดใหญ่ที่ข้อมือของอเล็กซ์
She managed to hit me with the knife, but it caught my knuckle, and I immediately looked and it was very open. She stabbed me there, covered my face, and it went really, you could see the bone, and if you put it in front of a tap,
จากนั้นก็เป็นน้ำเดือด มันทำให้อเล็กซ์มีแผลไฟไหม้ถึงระดับที่ 3 เลยในหนึ่งครั้งนั้น แล้วเมื่อไรก็ตามที่อเล็กซ์ทำให้จอร์แดนเริ่มรู้สึกว่าเขาได้ชินชากับความเจ็บปวดนั้นแล้ว เธอก็จะเพิ่มระดับความรุนแรงให้มากขึ้น ซึ่งขั้นต่อไปหลังจากน้ำร้อนลวก ก็คงจะเป็นความตายแล้วล่ะ อเล็กซ์คิดได้แค่นั้น อเล็กซ์ได้บอกว่าแน่นอนแหละว่าเขากลัวจอร์แดนมากๆ แล้วสิ่งที่เธอจะทำในตอนนั้น เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาบอกเรื่องนี้กับใคร เขาจะต้องโดนฆ่าทิ้งอย่างแน่นอน ดังนั้นเวลาที่ไปที่โรงพยาบาล เขาก็จะโกหกว่าสะดุดล้มหัวแตกบ้างล่ะ กระแทกกับขอนไม้บ้างล่ะ หรือไม่ก็ถูกน้ำร้อนจากฝักบัวลวกผิวหนังบ้างล่ะ และจากเหตุการณ์รุนแรงนี้ที่เกิดขึ้นกับอเล็กซ์นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครรู้เห็นเลยซะทีเดียว เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเคยโทรไปแจ้งตำรวจแล้ว 2-3 ครั้งเลยทีเดียว ตอนที่พวกเขาได้ยินเสียงร้องตะโกนของอเล็กซ์ค่ะ ซึ่งอเล็กซ์เองก็จะพูดแก้ตัวให้จอร์แดน เขารู้อยู่เต็มอกว่ามันไม่ใช่เรื่องดีและไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องแน่นอน แต่เขาก็บอกว่าเขาก็แค่ทำเพื่อรักษาชีวิตของตัวเองเพียงแค่นั้น อเล็กซ์บอกว่าเวลาที่เขาตาเขียวหรือว่ามีรอยฟกช้ำ จอร์แดนก็จะใช้เครื่องสำอางกลบร่องรอยนี้ให้นะคะ เพราะว่าเธออยากจะปิดบังสิ่งที่เธอทำกับเขาเอาไว้ ตอนนั้นเขาบอกว่าเขารู้สึกเลยว่าร่างกายของเขานี่กำลังจะหยุดทำงานแล้ว เพราะว่าน้ำหนักของเขาลดลงไปกว่า 31 กิโลกรัม หมอบอกว่าถ้าหากว่าช้ากว่านี้เพียงไม่กี่วัน เขาคงจะตายแน่ๆ เพราะว่าเขาไม่สามารถทานอาหารได้เลยเป็นเวลานาน แล้วก็ยังเกิดอาการบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย แต่สวรรค์มีตาค่ะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยได้จบลงในปี 2018 ตอนที่ตำรวจมาที่บ้านเพื่อติดตามคดีแล้วก็สอบปากคำของอเล็กซ์ แล้วความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยขึ้นค่ะ ถ้าในตอนนั้นตำรวจไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย อเล็กซ์บอกว่าเขาคงจะต้องลงไปนอนในหลุมแล้วแน่นอน เขาโชคดีที่ร่องรอยบาดแผลแล้วก็หลักฐานทั้งหมดเนี่ยมัดตัวจอร์แดนไว้แน่นหนาเลยในตอนนั้น ทำให้เธอถูกจับกุมตัวไปแล้วก็คิดว่าแรงจูงใจของจอร์แดนเนี่ยมาจากความหึงหวงล้วนๆเลยนะคะ อเล็กซ์ได้บอกว่าที่ผ่านมาเขาเสียใจมากๆ เพราะเขาเป็นคนหนึ่งที่สนิทกับครอบครัวของตัวเอง รวมถึงเขายังมีเพื่อนดีๆรอบข้างมากมาย แต่จอร์แดนก็มากีดกันทุกคนออกจากเขา เขาคิดว่าจอร์แดนได้พรากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยมี และเขาเคยจำได้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยพูดกับเขาว่า ฉันจะทำลายชีวิตเธอ อเล็กซ์ ข้อมูลจากองค์กร Mankind Initiative ระบุว่าในขณะที่1ใน6ของผู้ชายตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว มีเพียง1ใน20 เท่านั้นนะคะที่กล้าขอความช่วยเหลือ และสิ่งที่ทำให้เราไม่น่าจะประหลาดใจเลยก็คือ จอร์แดนไม่ได้แสดงความเสียใจเลยในตอนที่ตำรวจสอบปากคำ แม้เธอจะทำท่าเหมือนสำนึกผิดในวิดีโอที่ตำรวจบันทึกไว้ แต่อเล็กซ์คิดว่าที่เธอทำเช่นนั้นก็แค่เพราะกลัวว่าจะถูกจับได้ว่าเคยทำอะไรกับเขาเอาไว้ เธอยอมรับสารภาพในชั้นศาล อเล็กซ์เชื่อว่าเพราะว่าเธออยากได้รับการบรรเทาโทษ อเล็กซ์กล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าจอร์แดนจะอ้างความชอบธรรมอะไรกับพฤติกรรมของเธอ ผมคิดว่าคนที่ใช้ความรุนแรงกับคนในครอบครัวทำมันลงไปเพราะรู้สึกดี เหมือนกับการใช้ยาเสพติดที่ยิ่งพวกเขาเสพมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่าจะเอาตัวรอดได้มากเท่านั้น อเล็กซ์บอกว่าเขาเคยได้ยินเรื่องความรุนแรงในครอบครัวต่อผู้ชายก่อนที่เขาจะรู้จักกับจอร์แดน เขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอมันคืออะไร แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่อยากจะหนีออกจากสถานการณ์นี้ มันฟังดูตลก แต่มันไม่มีทางที่เขาจะออกมาได้เลย สำหรับอเล็กซ์ ลูกทั้งสองคนคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วเขาก็หวังแค่ว่ามันจะหยุด จอร์แดนจะคิดได้ แล้วถ้าในวันนั้น อเล็กซ์ได้ถูกตีน้อยลงหนึ่งครั้ง เขาก็ถือว่ามันเป็นวันที่ดีของเขาแล้ว เขาไม่อยากให้ใครๆเห็นว่าเรื่องที่เขากำลังทำอยู่นี้เป็นเรื่องที่งี่เง่า เพราะเขาก็แค่เป็นห่วงลูกๆ เขาบอกว่าคุณไม่ควรบอกใครให้ออกจากสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งที่ทุกคนทำได้เมื่อได้รับทราบ ก็ควรจะพูดแค่ว่า ถ้าคุณอยากคุยกับฉัน ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ และในที่สุดเดือนเมษายน 2018 จอร์แดนก็ถูกตัดสินให้จำคุก 7 ปีครึ่ง เธอรับสารภาพว่ามีพฤติกรรมควบคุมและบีบบังคับคู่รัก ทำร้ายร่างกายและจงใจให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนที่อเล็กซ์ได้ทราบข่าว เขาบอกว่า ผมไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ผมไม่สนใจกับอะไรอีกต่อไป ผมคิดว่ามันเป็นเพราะความบอบช้ำทางจิตใจที่ผมได้ประสบ ตอนที่ศาลมีคำพิพากษาผมคิดเพียงว่านั่นมันยุติธรรมแล้ว หลังจากนั้นผมรู้สึกโล่งใจ ราวกับได้ยกภูเขาออกจากอก ทันทีที่ผมรู้ว่าเธอถูกนำตัวขึ้นรถไปเรือนจำ มันเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี ที่ผมรู้สึกสบายใจแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีก เขาบอกว่าส่วนของเด็กๆไม่ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจะเก็บข้อมูลและเอกสารทางกฎหมายต่างๆ ไว้ให้เด็กๆได้อ่านเมื่อโตพอจะเข้าใจ แล้วเขาจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เด็กๆฟัง สิ่งที่เขาแคร์ทั้งหมดก็คือการที่วันหนึ่งลูกๆจะพูดว่า พ่อครับ พ่อจ๋า พ่อทำดีแล้ว และสำหรับช่วงเวลานี้ของอเล็กซ์เขาบอกว่าเขาไม่ได้โง่พอที่จะคิดว่าผู้หญิงทุกคนจะเป็นเหมือนจอร์แดน แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครอีกในตอนนี้ เขายังอยากที่จะสนุกกับสิ่งที่เขารักในวัยเด็ก แต่ว่ามาถูกจอร์แดนพรากไป แล้วเขาก็ยังอยากช่วยองค์กรการกุศลที่ให้ความช่วยเหลือผู้ชายที่เป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวเหมือนเขา ในอนาคตเขาอยากที่จะเปิดบ้านพักฉุกเฉินให้กับผู้ชายที่ถูกทำร้ายบางครั้งเขาก็คิดว่าเหตุผลหลักที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้น ก็เพื่อจะทำหน้าที่แบบนี้ รณรงค์ให้กับสังคมตระหนักกับปัญหานี้ ทำไมมีดถึงพลาดจุดสำคัญ แล้วทำไมเขาถึงยังไม่เคยกะโหลกร้าว แม้จะถูกทุบตีนับพันครั้ง มันจะต้องมีเหตุผลสำหรับเรื่องนี้ และเหตุผลก็คือการช่วยเหลือผู้คน เขาแค่อยากให้เหยื่อรายอื่นๆมีชีวิตที่ดีขึ้น และได้พ้นทุกข์เหมือนเขานั่นเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักที่รุนแรงที่พวกเราหลายๆคนเนี่ยคงจะไม่ได้คิดว่าฝ่ายที่เป็นผู้กระทำจะเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วคนที่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจทั้งร่างกายไปด้วยเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่ใครๆก็เชื่อว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องอดทน เพราะพลังเราก็เหนือกว่าในทุกด้านอยู่แล้ว แต่จากเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่นะคะ เพราะอาจจะมีผู้ชายรอบข้างตัวเราอีกหลายคนเลยที่กำลังอดทน แล้วก็ยอมโดนกดขี่ข่มเหงโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจจากผู้หญิงที่เขารัก แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าได้ออกความเห็นหรือแนะนำให้เขาเหล่านั้นทำในสิ่งที่รุนแรงตอบโต้กลับไป หรือบอกให้เขาหนีออกมาจากสถานการณ์นั้น เพราะจะยิ่งทำให้เขาเศร้าหนักเข้าไปอีก แค่ตบไหล่เขาเบาๆ แล้วก็บอกเขาว่า ถ้านายอยากคุยกับเรา เราอยู่ตรงนี้แค่นั้นก็พอค่ะ เมื่อเขาพร้อม เขาจะหาทางออกให้ตัวเองในที่สุด และสำหรับใน EP ที่ 1 นี้หากผิดพลาดประการใดนะคะ แอดมินต้องขออภัย และขอทุกท่านแนะนำติชมได้ อยากให้พวกเราเล่าคดีไหน คอมเมนต์ request ได้เลยค่ะ ถ้าหากถูกใจก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ